สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังไปรับใจบุญที่โรงเรียนนะคะ วันนี้ใจบุญเปิดเรียนนะคะ มาดูว่าจะใช้เวลากี่นาทีไปรับใจบุญที่โรงเรียนนะคะ จากบ้านไปโรงเรียนนะคะ กำลังออกจากหมู่บ้านนะคะ เดี๋ยวถ้าไปถึงโรงเรียนแล้วจะถ่ายให้ดูนะคะ อันนี้เราก็มาถึงโรงเรียนของใจบุญเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาเดินทางจากบ้านมาโรงเรียน เมื่อกี้ก็ประมาณ 10 กว่านาทีนะคะ ก็จะมีรถติดเล็กน้อยตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใจบุญอยู่ตรงไหนนะคะ เมื่อกี้นางโทรศัพท์มาบอกว่าจะไปซื้อชาบูนะคะ จะมีร้านชาบูเสียบไม้อยู่ตรงนี้ วันหลังเดี๋ยวจะไปซื้อแล้วก็จะถ่ายมาให้ดูนะคะ ร้านชาบูเสียบไม้ข้างโรงเรียนนะคะ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย คนสวยรอนานมาก แวบ สวัสดีค่ะ ได้อะไรมา ชาบู เอาปะ กลับบ้านกัน ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ